หงทองภูมิใจเสนอ มันส์ล่ะหงส์ เติมเต็มชีวิตด้วยมิตรภาพ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเติมเต็มชีวิตด้วยมิตรภาพกับบัลละหงระเบิดความมันกับเรานะครับตามกับวินมาแล้วครับ
ครับผมรายการสำหรับคนที่มีใจรักในความมัน
นี่ ถูกต้องครับแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสงกรานต์พอดีเลยนะครับ
ครับผม
รับร้อนด้วยสงกรานต์
เป็นไงบ้างพี่ปาล์มไปเล่นสงกรานต์ที่ไหน
ไม่เล่นแล้วอยู่บ้านดีกว่าประหยัดน้ำ
จริงเหรอพี่แก่แล้ว
ประหยัดเงินด้วย ไม่แก่ครับไปเล่นไปเล่นไปเล่นฮะ
แล้วพี่ไปทำอะไรไปทำอะไร
ไปเดินห้างครับ
สงกรานต์เนี่ยนะพี่
แอร์เย็นดี วินนะ
ผมว่าจะไปเล่นน้ำ
นี่เล่นกลางคืนหรือกลางวันเนี่ย
ผมกลางคืน
โอ้โห
กลางวันมันร้อนมากนะพี่
กลัวดำมาดิ
กลัวนิดนึงเดี๋ยวเป็นลม
เหรอ โอ้ยบอบบาง ทีนี้เนี่ยช่วงสงกรานต์ของเรานะครับ ก็จะต้องมีแบบคนที่แบบเมาแหละเนาะปาร์ตี้ได้แต่ว่าเมาอย่าขับแล้วกันนะครับ
ครับผมก็
มีสตินิดนึง
เอาแค่พอประมาณพอ
พอประมาณดีกว่า
อย่าเยอะเกินไปเดี๋ยว มันอันตรายพี่เพราะช่วงสงกรานต์ไม่ใช่
เดี๋ยวเปลือง เยอะไปเดี๋ยวเปลือง
เขาไม่ห่วงเปลืองกันแล้วช่วงนี้
เหรอ เก็บตังค์มาใช้ช่วงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่พูดถึงเรื่อง รับลมร้อนช่วงสงกรานต์ดีกว่า
ครับ
อยู่บ้านนี่เราอาจจะแบบว่านั่งอ่านหนังสืออ่านการ์ตูนดูการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับวินชอบการ์ตูนเรื่องอะไรครับ
ผมชอบวันพีซพี่
One Piece เหรอแต่พี่ชอบ Two Piece มากกว่านะ
อะไรพี่หมวกกับถุงเท้า
แว่นตากับหมวก
แล้วพี่ชอบเรื่องอะไร
เมื่อก่อนพี่ก็ชอบเซนเซย่านะ
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้อ่านแล้วมีครอบครัวตัวฮออะไรเงี้ย
เขาพูดตัวหอ
เคยอ่านปะ
ไม่เคยพี่
จริงเหรอเป็นการ์ตูนกวนมากครับเกรียนเกรียนมาก
มันการ์ตูนเหรอเนี่ย ผม การ์ตูนของคนไทย
เปล่าเป็นของญี่ปุ่นนี่แหละ
ของญี่ปุ่นเหรอเนี่ย อืม
แต่ว่าถ้าพูดถึงคนไทยนะครับวันนี้เนี่ยเราจะได้เจอกับนักเขียนการ์ตูน คนไทยคนหนึ่ง
คนไทย
ที่มีชื่อเสียงมากไม่ได้เฉพาะในบ้านเราแต่ว่าในญี่ปุ่นด้วย
คืออะไรพี่คือเขาเขียนการ์ตูนแล้วเขาไปขายที่ญี่ปุ่น
ใช่เป็นคนไทยคนแรกที่ได้ตีพิมพ์ผลงานนะครับในประเทศญี่ปุ่นนะครับ
อืม เขาคือใครพี่
เขาชื่อพี่ตั้มวิศุทธิ์ พรนิมิตรครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นนักเขียนการ์ตูนอย่างเดียวเขาเป็นมือกลองของวงอินดี้หลายวงด้วยนะ
เอาจริงดิพี่
จริงอย่างเช่น Buddhist Holiday มี Armchair มี Penguin Villa อะไรอย่างเงี้ยเคยไปอยู่ญี่ปุ่นอยู่พักหนึ่งตอนนี้กลับมาแล้ว
อื ม ไปเพื่อไปเขียนการ์ตูน
แนวนั้นฮะเดี๋ยวมาคุยกับเขากันนะครับแต่ว่าตอนนี้เราไปดูก่อนว่ารายการของเราวันนี้จะมีอะไรบ้าง
ครับ
วาดผมวาดตั้งแต่7 ขวบนะผมได้ตังค์ตอน23เงี้ยทำเมืองไทยก็ได้เดือนละ 8,000 10,000อะไรเงี้ยญี่ปุ่นได้ 80,000
เราเป็นผู้ชายเราก็ไม่รู้ไงเราเห็นผู้หญิงสวยๆเราก็อยากจะเข้าไปเล่นน้ำด้วย
ล้วงถังค่ะแต่ไม่มีแป้งแล้วเอามาลูบเพื่ออะไรไม่เข้าใจ
ยืนมองดูหงส์นั้นบินร่อนไป คงเป็นหงส์ที่น่ารัก
โหเท่มากเลยพี่รายการเราวันนี้
เอาแน่นอนจริงๆเท่ทุกวันอยู่แล้ว
แอบเห็นพี่ต้าพาราดอกด้วยนะเมื่อกี้
หัวทองมาอีกแล้ว <laughs> ตามสัญญาเหมือนอาทิตย์ที่แล้วนะครับพี่ต้าก็จะมาโชว์ของแบบสะสม
อืม อ๋อ
แล้วก็มีของมาฝากน้องๆด้วยนะ
เขาบอกว่าของรายการที่จะแจกวันนี้เพียบเลยพี่
เพียบครับถือว่าเป็นของเขาเรียกว่าของขวัญวันปีใหม่แบบไทยๆช่วงสงกรานต์ใช่ไหมนะครับอ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูมิวสิกวิดีโอเพลงหนึ่งครับซึ่งนางเอกน่ารักมาก
อืม น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ น่ารัก
ใครพี่
น้องไดแดน่า
<laughs> โอ
น่ารักมานานแล้วยังน่ารักอยู่
้ น่ารักจริง
แล้วให้สังเกตดูมือกลองดีๆนะครับ ในเพลงนี้
ๆเขาคือใครล่ะพี่
ก็คือพี่ตั้มวิศุทธิ์พรนิมิตรนี่แหละ
โอ้ นอกจากเขียนการ์ตูนนะ
ก็เป็นมือกลองด้วย แต่เพลงของเพนกวินวิลล่าครับ Good Morning
นา นานานา ตื่นแต่เช้า ปลุกตัวเองด้วยเพลงเพราะๆสักเพลงหนึ่ง จากแผ่นที่เธอเขียนให้เราเมื่อวันก่อนอ่านหนังสือ บทกวีที่เธอเคยร้องไห้เมื่อได้อ่าน เธอบอกว่าเรารู้สึกเหมือนกันหรือเปล่า ว้าวว้าว แดดส่องสะท้อนดอกไม้แย้มบานลมโชยพัดผ่าน หยาดน้ำค้างพรางพรายแพรวพราว เวลาดีๆอย่างนี้ เธออยู่ไหน ฉันแค่คิดถึงเธอ ทุกที่ที่ฉันเจอ ความงดงาม และอยากรู้เวลานี้เธอเป็นอย่างไร คิดถึงฉันบ้างไหม คนดี กลิ่นกาแฟ ที่เธอเคยชงยังอบอวนหอมลอยในอากาศ ได้เตือนให้นึกถึงเช้าที่เราพบกันหากตอนนี้ มีเธออยู่ด้วยกันกับฉันเหมือนในวันวาน จะเก็บเวลานี้ไว้ให้นานเท่านานว้าวว้าว แดดส่องสะท้อนดอกไม้แย้มบานลมโชยพัดผ่าน หยาดน้ำค้างพรางพรายแพรวพราวว้าว เวลาดีๆอย่างนี้ เธออยู่ไหน ฉันแค่คิดถึงเธอ ทุกที่ที่ฉันเจอ ความงดงาม และอยากรู้เวลานี้เธอเป็นอย่างไร คิดถึงฉันบ้างไหม คนดี ขณะที่ฉันกำลังเล่นเพลงนี้อยู่ ฉันก็ยังคงคิดถึงเธอ ขณะที่เธอกำลังฟังเพลงนี้ ก็หวังว่าเธอกำลังคิดถึงกันเวลาดีๆอย่างนี้ โอ้เธออยู่ไหน และฉันก็ยังคงคิดถึงเธอ ทุกๆที่ที่ฉันได้เจอ ความงดงามโอ้โห และอยากรู้เวลานี้เธอเป็นอย่างไร วันที่เราอยู่ไกลคิดถึงฉันบ้างไหม คนดี